ชาวประมงก็คนที่ว่าที่ว่าทำธุรกิจทัวร์ก็อยู่ไม่ได้
นี่นะครับ มาครับ ใช่ครับ
ช่วงนี้เดือนไหนถือว่าเป็นหน้ามรสุม
ก็
จริงๆอ๋อ
เดือนนี้ครับ ครับ
เดือนนี้
เดือนนี้
ใช่ครับ เดือน
<laughs> แล้วเรา
เรามาถูก
นี้ครับ
แล้วมาถูก
จังหวะ
ครับ
จังหวะพอดี
เรามาถูกจังหวะพอดี
ก็คือ ถ้าถ้าย้อนไปตอน สามปีสี่ปีที่แล้วคือท่วมแล้วนะ ครับท่วมแล้วท่วมคือ
อ๋อ
มิดหัวเลย
อืม
ท่วมยังไงท่วมตรงนี้บอก
น้ำท่วม
มันจะเป็นบางพื้นที่ที่ว่าเป็นพื้นที่ลุ่มหรือว่าพื้นที่ที่ว่าเป็นแอ่ง
อย่างพวกชาวชาวเวงอะทั่วแน่นอนเพราะเคยนั่น
อันนั้นเฉวงเมื่อก่อนมันเป็นนาอยู่แล้ว
นาอยู่แล้ว
ครับเขาก็ถมท่อ ถมที่ถมท่อถมทางน้ำหมดมันก็ท่วมเลย
อืม ใช่
อืม
แต่นี่เรามา มา ตรงกับพ่วงเวลาที่ว่าเกาะสมุยเดือนเนี้ยเข้าหน้าฝนพอดี
อืมไม่มีกลุ่มไหนเที่ยวทะเลนะฝนมีกลุ่มเราเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็หลายกลุ่มนะ
ประมาณนั้นแหละ
หลายกลุ่มมีหลาย
มีหลาย
มี
กลุ่ม
กลุ่มเราอย่าว่ากลุ่มเรากลุ่มเดียว
หลายกลุ่มนะ ที่ว่ามีหลายกลุ่มนะที่ว่าตอนไปแล้วแห้งตอนกลับคือเปียก
อ๋อ
อ๋อเราอาจจะไปแล้วเปียกแล้วกลับก็เปียก
ใช่
นี่แดดออก
<laughs> เอาไม่มีแห้งเลยใช่ไหม
ครับ
ฝนตกแดดออกนะครับคือคือเกาะเนี่ยมันจะ
ครับ
อ๋อเตรียมตัวแล้วครับ
ตกทุกทุกทุกพื้นที่ใช่ไหมครับที่ผมศึกษามา
เตรียมตัวแล้วเอาหมวกหมวกลูกหมวก
ใช่ครับมันจะตก ไม่ จะตกกันฝนจะตก
หมวกครับ ใส่หมวกด้วย
ทั่วพื้นที่
เอ
บางพื้นที่ก็ตกหนักบางพื้นที่ก็ตกเลย
อ อ่า
บางพื้นที่ก็เลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยเตรียมตัวแล้วไหม สาวน้อยเตรียมตัวแล้ว
เราไม่ได้เอาหมวกมาเลยนะ
เรือสี่
เรือมีหลังคาค่ะ อ๋อมีหลังคา
ครับอ๋อ
เราจะลงเรือกันแล้วนะครับตรงนี้ครับ
นี่นะคะพี่พี่พี่ไกด์
เราเรือของเราเป็นเรือพิเศษนะครับสั่งตรงมาจากนะครับ
ใคร
พี่ไกด์มีอะไรแนะนำไหมครับผม
แนะนำว่าเก็บของมีค่าไว้ให้ดีนะคะ
ท่องเที่ยว อ่า
อย่าให้เปียกเปียกเฉพาะตัวเราก่อนก็พอวันนี้
อ๋อโอเค
เออเหรออืม
แต่ว่าการไปเที่ยวเกาะช่วงนี้มีความปลอดภัยเพราะว่าหนึ่งเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลนะคะ ลูกค้าทุกคนก่อนที่จะลงเรือต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตให้เรียบร้อย
อืม
เรือทุกลำต้องมีการแจ้งจำนวนลูกค้า
ยังยังยังผมไม่ใส่ได้ไหมผมลอยได้ในตัวผมมีเสื้อเสื้อตัวเนี่ย
<laughs> พุง
ว่ายไปเองเลยไหมคะอยากจะทดลองว่ายน้ำจากเกาะสมุยไปเกาะแตนเอง ลองลอยไปดู
อันนี้ผมมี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 ชูชีพในตัวครับไม่ต้องกลัว
ก็แล้วทีนี้เวลาที่เราขึ้นไปที่เกาะอะ บนเกาะเขาจะมีบริเวณจุดให้ลูกค้านั่งพักผ่อน
ครับ
เราสามารถที่จะเลือกนั่งรักษาระยะห่างจากลูกค้ากลุ่มอื่นๆได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นจะ
ได้ รีแลกซ์ได้เลย ข้อดี
อืม
เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการที่ว่าเรามาเที่ยวช่วงนี้เนาะเพราะคนไม่เยอะพอคนไม่เยอะ
ข้อดีครับ ครับผม
อ๋อ
เราสามารถที่จะ กำหนดบริเวณที่นั่งของเราเองได้ ถ้าเป็นช่วงคนที่เยอะๆก็อาจจะต้องแออัดกันนิดนึงซึ่งมันไม่
อ๋อ
ครับ
ปลอดภัยนะคะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ย้ำกับทุกคนว่าก่อนที่เราจะขึ้นเกาะก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ
แสดงว่าเรามา
ครับ
นะคะ แต่พอเราอยู่บนเกาะไปแล้วจังหวะที่เราจะถ่ายรูปเราสามารถที่จะถอดแมสออกได้
ครับผม
อืม อันนี้คือเวลาเรานั่งพักนั่งอะไรเราแยกจากกลุ่มกลุ่มอื่นคนอื่นได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะถูกต้อง
โอ้ครับผม
เรือออก กี่ชั่วโมงบ่อยครั้งแค่ไหนเนี่ยถี่แค่ไหนในแต่ละวัน
ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าค่ะ เพราะว่าเนื่องจากระยะทางจากเกาะสมุยไปเกาะแตนมันไม่ไกล เพราะฉะนั้นเรือสามารถที่จะวิ่งไปวิ่งกลับได้ทั้งวัน
อืม
แต่ถ้าเป็นเกาะเต่าหมู่เกาะอ่างทองเรือจะออกได้แค่วันละหนึ่งเที่ยว
ครับ
ไปเช้าแล้วก็กลับเย็น
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
อิ่มแล้วคนนี้ไม่ไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
พอเรามองนึกว่าไม่ได้ใส่แล้วเนี่ย
คนนี้กินตั้งแต่ออก
เดี๋ยว
ต้นรู้สึกยังไงบ้างลูกลงเรือ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มา
ไม่แปลกใจ
เล่นไหม
กินไอติมที่เกาะสมุย
เล่นไหมลงเรือแล้ว
เหมือนกันกับที่กกอกไหมลูก
อร่อย
ฮะ เล่นไหม
กินอย่างเดียวอ่ะ
กินอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเขานั่งเรือไปเดี๋ยวเราขี่เจ็ตสกีไปสองคนโอเคไหมเออรู้เรื่อง
นี่นี่คนหนึ่ง นี่คน
เออนี่ยิ้มปุ้ยเลย
เออโอเคไหม
ที่ ที่เกาะเขาก็จะมีเจ็ตสกีนะคะถ้ามีจังหวะดีๆก็ไปเช่าเล่นที่นั่นได้
ให้เขานั่งเรือไปกันเดี๋ยวเราขี่เจ็ตสกีสองคน อ่าโอเคไหม
อืม
อ่าโอเค
โอ้ตรงนั้น ตรงที่ที่เราจะไปนี่มีที่เล่นด้วยใช่ไหมคะมีเครื่องเช่าเครื่องอะไรด้วยใช่ไหมคะ
นี่ครับ
ไม่แน่ใจวันนี้เขาเอาเจ็ตสกีไปหรือเปล่าแต่ปกติเขาจะมีเจ็ตสกีให้เช่าแต่ว่าจะไม่มีพวก banana พวกอะไรมีแต่เจ็ต
เด็กดีใจมากที่ได้ลงเรือ นี่ดีใจครับที่ได้ลงเรือ
อ๋อค่ะค่ะ
สกีอย่างเดียว วันนี้จะเป็นการท่องเที่ยวแบบ
เคย
slow
เมเดย์เมเดย์พร้อมมากครับคุณเมย์พร้อมมากครับพร้อมลุยมากครับตอนนี้
อ่ะพี่เนง
ครับผม อ๋อ
ทำไมไม่เปลี่ยนชุดเนี่ย
อ๋อผมใส่ชุดนี้ได้เลย
ไม่ได้
เอาชุดมาอยู่
กำลังจะว่าแล้วซื้อมาให้เห็นใส่เลยเนี่ย
เมื่อคืนผมใส่แล้วนะ
ใส่แล้วเหรอ
เอาป้าแสดงว่าไม่เห็นผมมาเด
ก็เห็นมันรู้เป็นทะมุมทะมุมอยู่
ดำๆใช่ไหม
ไล่กล้องแอบถ่าย
เห็น
ใต้น้
เห็นแต่แสงไฟลอยใต้น้ำ
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
แหม
Happy birthday to you Happy birthday to you
ผมไม่ไม่ได้ คลิปเลยดิ ขอบคุณครับ
อวยพรให้ลุงหน่อย
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to
ขอบคุณครั
นี่ครับวันนี้เป็นงาน
you
บ
เกิดพี่หนึ่งนะครับก็
วันนี้วันเกิดพี่เหน่งนะครับก็
ผมไม่มีอะไรให้ครับผมจะใส่ทูพีชโชว์พี่หนึ่งวันนี้ครับ นะครับผมใส่ทูพีชโชว์พี่หนึ่ง
<laughs>
ขอขอหลับตาเลย
วันนี้นะครับ
อวยพรให้พี่เน่ง
วันนี้วันเกิด
ขอบคุณ
หน่อย
พี่เน่งเราก็จะพาพี่เน่งไปปล่อยเกาะ
ครับ
อวยพรให้
ไปปล่อยก่อนใช่ไหม
ไปปล่อยเกาะไว้เลยนะ
นี่ครับ
อ๋ออัพ
ไปปล่อยก่อนสองคนเลยนี่นี่คนหนึ่งนะครับ
เออเผื่อว่าจะได้มีตัวน้อยนะครับ
วันนี้เป็นวันเกิดพี่หนึ่งครับครบรอบสี่สิบห้าขวบนะครับวันนี้นะครับ
อ่า
เอาวิกลงมายัง
สี่สิบห้าขวบ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าขวบ
สี่สิบห้าขวบแล้วเลย
เต็มแล้ว
เฮ้ยไม่น่าบอกเลยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เอ้ย
หลุดเยอะหลุดเยอะ
สี่สิบสี่สี่สิบสี่เกินสี่สิบสี่
อ๋อสี่สี่เหรอ
เออ
นี่ครับก็ให้ birthday ครับพี่หนึ่งนะครับขอให้พี่หนึ่งมีความมีความสุขมากๆนะครับ
ครับ
ขอให้มีน้องไวๆนะนะครับวันนี้ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับอยู่ริมทะเลเลย
ครับผมเปลี่ยนบรรยากาศนะพี่นะ เปลี่ยนบรรยากาศผลิตทายาทนะครับ
พักผ่อนให้เพียงพอนะครับดูวันตกไข่ให้ดีนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้เตรียมพร้อมกันแล้วอะ
นี่นะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พร้อมกันแล้ว
อาลุง
ครับผมมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ครับลุง
โอ้โหลุง
โอ้ยพร้อมจริงเลยอ่ะพร้อมจริงเลยอ่ะ
อันท้ายผมหนีบกล้อง นี่ครับหล่อมากครับลุงหล่อมากครับลุงเตรียมพร้อมเลยเหรอ ฮะเตรียมพร้อมเลยเหรอ ก็แน่นอน นี่แน่นอนนะครับ
เอาเสื้อพี่อยู่นี่
ำพี่จะไปเปลี่ยนไหมเอาพี่จิพี่พี่นาทีไม่เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนบนเรือก็ได้
พี่นาทีแกถอดถอดกางเกงแล้วก็ถอดเสื้อแกก็เปลี่ยนแล้วครับชุดว่ายน้ำแกครับผม
จบเออ
อย่าลืมอย่าลืมใส่ท็อปด้วย
ฮะ
ครับผม
ผมบล็อกเหรอผมมีห่วงยาง
ครับผม
ครับ
เอาผมบ๊อบเหรอ
เอาไว้ให้ปลาตื่น
เอาไว้ปลาตื่นนะปลามันจะตกใจสิป้า
สามสี่หกแปดสิบ
ผมว่าใครแฮปใครเมื่อกี้
สองสิบสี่
โอเคเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเสื้อผ้า
ผมนึกว่าใครมาแฮปแถวนี้
ห้า
พี่เหน่ง
ออกมาเป็นแฮปพวกกันเอง
อ๋อแจ้งไปสิบสามขาดไปสอง
ใช่
ขาดใครขาดใคร
มาสิบห้า
มาสิบห้า สิบหกปะ
เฮ้ยเออ
สิบห้าหรือสิบหกอย่างเงี้ย
อันอัน
พี่คำว่าสิบหก
สิบห้าคน
สิบหกอันนี้พี่ไปพี่ไม่ไปอ่ะพี่ไปครับ
ทำไม
เดี๋ยวอย่าพี่ดูอีกทีก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสื้อผ้า
โอเคแล้วก็มีเล็กๆสี่ห้าห้าคนเอ่อสามคนเล็ก
หนึ่งสอง
แต่ไม่เป็นไรอันนี้ตัวเล็กไม่เป็นไรเจ็บคอ
ๆก็ทริปวันนี้นะคะทุกท่านนะคะ
แป๊บค่ะนะ
เราจะเดินทางไป
เดี๋ยวลงทางห้องน้ำก่อน
เกาะแตนเกาะมัดสุมนะคะพอยแรกที่เราจะไปก็คือเกาะมัดสุมเกาะมัดสุมเราไปทำอะไรเกาะมัดสุมเราไปถ่ายรูป เดินเล่นที่ริมทะเลนะคะที่เกาะมัดสุมจะมีร้านอาหารแล้วก็ไปพายพายพายเรือคายักรอบๆได้นะคะเกาะมัดสุมทำไมเราถึงต้องไปเกาะมัดสุมเกาะมัดสุมเป็นหนึ่งในเกาะที่ดารามาเช็คอินนะคะชื่อว่าเป็นบาฮามัสของเมืองไทยเนาะไปถ่ายรูปกับน้องหมูไปถ่ายรูปกับชิงช้านะคะ
อืม เออน้องหมู
ใช่พอหลังจากที่เกาะมัดสุมแล้วที่เกาะมัดสุมเขาจะมีร้านอาหารให้นะคะบนเกาะเราจะต้องเสียค่าขึ้นเกาะคนละห้าสิบบาท
อืม
แต่ว่าเด็กเดี๋ยวให้เขาดูความสูงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้น้ำเปล่ามาคนละหนึ่งขวดเพราะฉะนั้นที่เกาะเราไม่จำเป็นจะต้องเอาน้ำดื่มขึ้นไปนะคะเอาไปแต่ขนมนะคะพอขึ้นไปที่เกาะเราจะใช้เวลาอยู่บนเกาะนานแค่ไหนแจ้งทางกัปตันได้เลยนะคะเบื่อเมื่อไหร่อยากจะกลับก็คือเดินกลับมาที่เรือก็สามารถขึ้นเรือแล้วก็ไปจุดที่สองต่อได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้กัปตันนะคะที่
ครับแต่อยู่นี่เลยครับ
เอ้ยเป็นพี่ที่เขาจะไปดูแล
ที่ชื่อเดียวผมชื่อ
อ่า
ที่จอครับที่จอ
พี่จอนะคะพี่จอจะเป็นคนดูแลพี่ๆทุกคนนะคะพี่เขายังไม่รู้ว่าจะอยู่แต่ละเกาะนานแค่ไหนนะคะ
ได้แล้วแต่มาก็เรียนนะ
ก็คือให้ลูกค้าดีไซน์เอาเลยเนาะโอเค
ใช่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 แต่ว่าเวลาพายเรือใครก็พี่จะให้ใครนะพี่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ แล้วก็ พอเราออกจากที่เกาะมัดสุมแล้วเราก็จะไปที่เกาะแตนเกาะแตนจะเป็นกิจ
ชื่ออะไรนะครับ
ที่จอครับจอครับ
พี่จอ
จอ
จอ
พี่จอ
จอ
จอครับ
ที่เกาะแตนก็จะเป็นกิจกรรมดำน้ำตื้นนะคะบนเรือจะมีอุปกรณ์ดำน้ำตื้นเป็นหน้ากากกับท่อให้
อ๋อ
แล้วก็เสื้อชูชีพเนาะทีนี้ทุกคนใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นใครที่อยากจะลงไปว่ายก็พี่จอจะเป็นคนพาไป เขาจะมีทุ่นให้เกาะแล้วก็จะลากพาไปไม่จำเป็นต้องว่ายเองสำหรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ใช้เวลากันให้เต็มที่อยากกลับตอนไหนแจ้งทางเรือได้เลยนะคะ
ครับผม ได้ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากเที่ยวกันให้สนุกถ้าเจอฝนก็อย่าไปหลบมันนะเพราะหลบยังไงก็หลบไม่พ้น เปียกกันไปเลย
<laughs> ครับ
แต่ว่าเอาของใส่ไว้ในเรือนะคะบนเรือมีหลังคาอยู่ ก็ใครพร้อมแล้วเดี๋ยว ช่วยเอาของลงเรือก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
กระเป๋าไหนที่พร้อมแล้วส่งมาได้เลยค่ะ
ได้ครับ